สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ว่างแล้วเนาะค่ะมาพอกันอีกแล้วกับช่องแซบนัวครัวปะกุก ก่อนสิกินอีหยังมื้อนี้เฮามีเมนูค่ะพี่น้องคืออยากกินขนมเส้นเนาะค่ะเนาะขนมเส้นซาวค่ะขนมเส้นซาวน้ำยาปลาร้านัวๆนี่แหละค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดกันอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ เอ่อกดกระดิ่งให้นำด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้นะคะช่องแซบนัวครัวปะกุกค่ะ อ่าเฮาไปเฮ็ดกันเลยค่ะอันนี้น้ำปลาแดกเนาะค่ะต้มมาแล้วพี่น้อง ต้มใส่อ่ากะปิค่ะใส่กะปิใส่ เห็นไหม ใส่กะปิใส่อ่า น้ำปลาร้าจ้าแซ่บๆเฮาก็เอาใส่เลยเนาะค่ะเนาะ เทใส่ปึ๊บ เทใส่ประมาณว่าเฮาสิกินพอกินเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ต่อไป บักพริกจ้ะ แล้วแต่ไผมักเผ็ดมักบ่เผ็ดเด้อค่ะเด้อ อ่ะใส่สามช้อนสี่ช้อน มันเผ็ดเผ็ดได้บักพริกอัน ตำเอง นี่ค่ะ ปึ๊บเบิ่งน้ำค่ะพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เราก็ใส่ผงชูรสลงไปเนี่ยเนาะค่ะเนาะ นัวๆ น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายดอกค่ะพี่น้องมันก็สิ น้ำปลาแดกมันก็เค็มหรอก น้ำบักนาวไผสิใส่ก็ได้เด้อค่ะบ่ใส่ก็ได้ปกติเขาก็บ่ใส่ดอกอันนี้มักสมจักหน่อยก็ใส่ใส่ อืม เซาขนมเส้นกุ้งสดจ้ามีกุ้งสดน้ำตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ เส้นขนมเส้นเฮาต้มไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ ก็ใส่ เส้นขนมเส้นเพิ่นเหนียวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องเส้นมันน้อยๆติดกัน เขาเจ้าเอิ้นขนมเส้นเวียดนามเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง อิ่มบ่ใส่อีก <laughs> อิ่มบ่เอาใส่หมด <laughs> ใส่ลงไปค่ะ ก็ใส่กุ้งลงไปค่ะพี่น้อง ใส่หอมค่ะต้นหอมหอมแดงเนาะค่ะใส่ลงไปค่ะ คนค่ะพี่น้อง โอ้ยกินหอมหอมแหม เป็นตาแซ่บเว้ย นะ อืม เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ่งค่ะซิมเบิ่งน้ำมัน อืม แซ่บแล้วค่ะนัวๆแซ่บๆ ไปค่ะพี่น้องเอาจาน มาใส่จานมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แรงนี่ ขนมจีนซาวกุ้งสดนะคะนี่ ข้าวปุ้นซาวบ้านเฮากุ้งสดค่ะพี่น้อง ไปมากินนำกันค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ขนมเส้นซาวนะคะเนาะ ข้าวปุ้นซาวกุ้งสดจ้ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องอืม อืม อืม แซ่บค่ะแซ่บนัวๆผักมีกะหล่ำเด้อค่ะพี่น้องใส่กะหล่ำห้อยไปน้ำค่ะ ใส่กะหล่ำใส่บักแตงเนาะค่ะได้บักแตงกับกะหล่ำมา พี่น้อง ใส่มืออย่าว่ากันเด้อค่ะ กินขนมเส้นมันกะเนาะ บ่สาใจได้บ่ใส่มือไหม แต่ว่า สดน้ำก็เอาไว้ซ่อนไว้สดน้ำอีดอก อืม แซ่บๆเนาะ อืม อืม ขนมเส้น กิโลหนึ่งเลยเนี่ย กินผู้เดียวปาติโทษที่ทำ อืม นะพี่น้องกุ้งตัวนี้ไง อืม บักทั่วบ่มีพี่น้อง มื้อนี้ร้านเพิ่นปิดเนาะ ก็เลยได้แต่ กะหล่ำกับบักแตงค่ะ ขนมเส้นเส้นยาวๆ อากาศหนาวๆก็ขึ้นอยากได้ค่ะพี่น้อง สด อืม บางคนก็มัก เผ็ดๆเนาะค่ะ เผ็ดมันก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่าหั้งสู้บ่ไหว อืม แซ่บๆพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เฮ็ดง่ายๆดอกน้ำปลาแดกนัวๆแซ่บโลด อืม อืม กินไปให้ไปค่ะพี่น้อง มันเผ็ด <laughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม มาสดน้ำอยู่นี่เนาะค่ะ พี่น้อง ขนมเส้นตั้งบักหลายหนึ่ง แซ่บจนหยุดบ่ได้ไหม อืม ไตๆมันตักเอาพี่น้อง ไปสดน้ำพร้อมนัวๆ อืม กุ้งพี่น้อง ฮ่าฮ่าอืม อืม โอ้ยพี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ กินบักแตงแก้เผ็ดค่ะพี่น้อง พี่น้องหมดแล้วค่ะ มา โอ้ย น้ำปลาแดกดำๆนัวๆแม่พี่น้องโอ้ยมันแซ่บอีหลีเด้ มันขนมเส้นจะว่าหมด จานบักใหญ่นึงกินผู้เดียว ทั้งกินผู้เดียวทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งไห้ผู้เดียวนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมเอ่อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะกดติดตามให้แน่ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเฮาสิเอา เมนูอีหยังมาเฮ็ดให้เบิ่งเอ่อ คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เอ่อจังว่ากันเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย